มาดูคู่เอกใหญ่อีกคู่หนึ่งเลยครับ แดงลุงตะวันครับ โชคนำทรัพย์ มาดูครับเล็บซ้ายครับโชคนำทรัพย์โอ้โหแทงซ้ายถีบซ้าย โอ้สเต็ปซ้ายมาเลยครับ โชคนำทรัพย์เอาลุงตะวันมารายนี้นี่ประเภทหนักแรงครับ ชกที่ไหนนี่ถือว่าจัดอยู่ในเอกแถวหน้าตลอดครับ ถือว่าเป็นนักชกคู่บารมีของโปรโมเตอร์วิจักรครับ ลุงตะวัน มาโอ้ยสะดุ้งนะสะดุ้งนะ โอ้เอาแล้วครับหน้าขาครับขวาของ รุ่งตะวันครับค่อยๆเจาะครับ เอาเจาะอีกแล้วครับ โตด้วยขวาโชคนำทรัพย์ ขยับ มีลูกถีบครับโชคนำทรัพย์ มีถีบ โอ้ เจาะไม่โดนครับ คู่นี้นี่อย่าละสายตาครับ อย่าละสายตาครับให้จับตาครับให้จับตาครับอย่าละสายตาครับ มาดูครับมาแล้วมาแล้วครับ ลูกหนักลูกเน้นลุงตะวันแทงหน้าขาเสียบคืนครับโชคนำทรัพย์ แก้กันได้ทันควันเลยครับ บรรยากาศที่วัดอังกันครับมือโปรผู้ใหญ่หนุ่มยงหันลาวี ทีมงานเสียสันติสุรินทร์ครับวันพืชมงคลเอานี่ครับ แดงมีล่างน้ำเงินนี่มีซ้ายครับนี่ซ้ายซ้ายมาเอานี่ครับ โอ้ดูมันเลยครับ คู่นี้นี่ดูมันเลยครับ นี่ยกสองนี่ยัง หนักยังแรงครับยังหนักยังแรงครับพยายามเจาะครับลุงตะวัน เจาะอีกเอาเอียบซ้ายปัดขวาครับ ลูกเน้นลูกเน้นลูกเน้นเอาโดนครับ โอ้ในเวลานี้นี่ต้องบอกว่าเกมของทั้งคู่นี่ หนักแรงครับอยู่ที่ว่าใครจะพลาดนะครับ เจาะอีกแล้วครับลุงตะวัน พยายามท้าชนเลยครับ โอ้ยแทงหน้าขา แทงหน้าขาครับ โอ้ยเสียวครับ อย่าครูดนะอย่าครูดนะ อ้าวนี่คือลูกวิชาของลุงตะวันเลยครับ ลูกเก่งครับ ทำให้คู่ต่อสู้ออกอาการเคล็ดขัดยอกเลยครับ อ้าว หมด
ครับ กิติศักดิ์ศรีแก้ว ยกสาม ต้องต่อครับ
ยกสามครับ เป็นเกมล่างกับบนครับ แดงนี่ลุงตะวันครับขวาครับ วันนี้ทาง ดาราภาพยนตร์ครับไมเคิลสุรินทร์นี่ บอกว่าตั้งใจดูคู่นี้เลยครับ
ชิงจังหวะชิงไหวชิงพริบได้ดีครับเหยี่ยวดำ เป็นขโมยที่ถือว่ามาแทนแต่มาแทนแบบคุณภาพนะรุ่งตะวันมาแทนบัญชาเสก โอ้ ถึงพริกถึงขิงถึงอาวุธเอ้าเสียบ อัดเข่าเน้นๆมีเหลี่ยมมีเชิง มีเสียบมีแทง
ยกที่สามนะครับ
ยกสามนี่ถือว่า เกมเริ่มเข้มข้นเอ้า แข้งเจอแข้งเหยี่ยวดำ
โอ้คู่นี้10,000โอ้โหศอกครับมา โอ้เป็นประเภทถางป่าครับซ้ายของโชคนำทรัพย์ โอ้โห ขาบิดครับ แกเจาะขาบิดครับเอาขยับลูกตะวัน
ตั้ง
เจาะอีกแล้วเจาะอีกแล้วเจาะอีกแล้วครับเจาะ
โอ้โหนี่ครับ
โอ้ โห
เล่นงานแข้ง ซ้ายหน้าของโชคนำทรัพย์
แฟ บไม่แฟบครับโชคนำทรัพย์แฟบไม่แฟบครับ
โอ้โห นี่ ย้ำบ่อยๆครับทางด้านรุ่งตะวันโชคนำทรัพย์ก็เอาซ้ายเนี่ยเตะครับ ถีบโอ้ย
โอ้ยวันนี้มาแผน อัดล่างครับโปรโมเตอร์วินจัดครับมาดูครับ ลุงตะวันที่ชกตามใบสั่งครับ
ต่างฝ่ายก็ต่างมีแผนครับแต่ละยกแต่ละยกทีมมาเนี่ยสั่งมาเลย ยกสามยกนี้ ทีมเอ้า นี่ครับเล่นงานที่ขา ทางด้านรุ่งตะวันโอ้
โอ
เอายา
้ย
งแบนซะแล้ว
หมอสนามหมอสนามหมอสนาม
โอ้ โดนสะสมครับ
โอ้ยังอยู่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 
สะ สมไม่เป็นไรครับยังไหวอยู่ครับ แต่จะทนได้ไหมเอ่ย นี่มีตำหนิครับโชคนำทรัพย์
โอ้ยมาแผนแบบอัดล่างครับเอาได้มาหนึ่งนับแต่ว่าแกกะเอาจบเลยครับลูกตะวันครับ เอาก่อนหนองแปนอาจารย์หลายครับกองเชียร์จาก ผู้บนครับมุมแดง โอ้ย โอ้เจองานยากเลยครับเจอโจทย์ยากเลยครับทางด้านของโชคนำทรัพย์ครับ โอ้ยเอาอีกแล้วครับ
โดนแล้วโอ้
โอ้ย
โดนเยอะเลยครับขา
ตุปัดตุเป๋ตุปัดตุเป๋ครับแม่มีจูบ
เอา ระฆังช่วยไว้ก่อนยกที่แล้วก็โดนเล่นงานที่ขาครับโชคนำทรัพย์ โดนนับ8ไปก่อนยกนี้ต้องเอาคืน ได้ไม่ได้ครับ ต้องแลกนะโชคนำทรัพย์ ไม่มีเวลาให้คิดอีกแล้วต้องเดินหน้าอย่างเดียว ต้องหาจุดเปลี่ยนให้ได้ครับ ต้องหาจุดเปลี่ยนให้ได้ครับโชคนำทรัพย์จะทำได้ไหม มันก็เกิดขึ้นได้ครับ มวยไทยไก่เดือย
โชคนำทรัพย์นี่พยายามเน้นที่ศอกเน้นที่หมัดนะครับตอนนี้ครับ
มี หมัดครับมีหมัดขวา มาเสริมมาเติม
ตอนนี้นี่ปะเรียบร้อยครับยางปะแล้วครับปะแล้วครับโอ้โห
โอ้ คราวนี้ยางไม่ไหวแล้วครับยางแตกซะแล้วยางมันแตกซะแล้ว
ครับ ภาษามุกภาษาช่างเขาบอกว่ามันรั่วรูเก่าครับมันรั่วรูเก่ารั่วรูเดิมปะไม่อยู่ครับ
แบนแล้ว รูเก่าเนี่ยมันยิ่งจะใหญ่กว่าเดิม
โอ้
โดนเข้าไป โดนเยอะเลยครับ ขาหน้า
ถ้าอาจารย์มานิตโดนก็
โอ้
ไปตั้งแต่
เรียบร้อยตั้งแต่ทีเดียวนั่นแหละ จอดตั้งนานแล้ว นี่ถือว่าซ้อมมาดีครับโดนที่จนสะสมยกละ ดีไป น้ำเงิน เลย เพชรพันล้านโอ้เลเลศอกโอ้ย ศอกครับศอกขวา คู่หน้าเนี่ยไปกลับกันที่ 16,000 คู่หน้า เดี๋ยวได้ชมโอ้ไอ้ จังหวะ ออกขวาเน้นๆนะครับน้ำเงินเลเลอ แข่งแต่ละดอกแต่ละเม็ด อ้าวป้ายหน้ามีศอกโอ้ ศอกทีเด็ดเลยครับ ทีมมาของตีเจริญเมืองทีมมาของทวีสมจิตเรือนไทยของแจ็คมวยไทยเยี่ยม นี่ฮะศอกอันตรายเหลือเกินครับ